ตัวนี้เปิดไว้77นะครับ เป็นแม่สาวท้องแรกครับ
ชอบก็เลยเปิด
ครับโครงสร้างลำตัวดีครับ หน้าสวยครับติดโบสครับตัวนี้ เปิดไว้77นะครับจูงให้เดินหน่อยนะพี่
สองตัว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ช่องบ่าวอั๋น Channel ครับมื้อนี้ ผมมีโอกาสได้มาบ้านอะไรนะพี่
อบต.เศวกบ้านแปลงยาว
บ้านแปลงยาวนะครับ อยู่ บางข่าอยู่อำเภอแปลงยาวนะครับสีมาเปิดราคาวัวหนาคอกครับผม
เปิดแปลงยาว
มีทั้งหมดกี่ตัวนะพี่
5ตัว
เปิด5ตัวครับแดงทั้งคอกครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับ เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวอั๋น Channel ด้วยครับผม ก็ ไปเริ่มกันเลยครับ สวัสดีครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมอบต.เศวกรัตนเจริญครับอยู่หมู่3แปลงยาวครับ
ครับ ครับอำเภอแปลงยาวฉะเชิงเทราครับผมฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่
อำเภอแปลงยาว
ครับ ครับ
082-2587876 ครับ
ครับ7876ครับ เอาตัวแรกเลยครับพี่
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นลักษณะของแม่ได้ลูกมากี่ตัวแล้วครับ หรือว่าแม่สาว
หมูสาวครับ
งัวสาวลูกแรกนะครับ
ลูกแรกครับ
ท้ายสูงอยู่ประมาณ
ร้อย
145บวกแล้วไหมพี่
น่าจะ150 50บวก
กับแตะ
เนี่ย
150นะครับ แตะ150ครับ
น่าจะ150บวกอ่ะ
โครงสร้างดีครับ สวยแล้วครับทองสาวทองแรกครับ ไปได้อีกไกลครับ
สมพ่อเรือนร้อย
ลำรางดีครับ
สมพ่อเรือนร้อย
นุ่มสวยครับ ผสมพ่อไหนไปนะพี่
พ่อเรือนร้อย
ขอดูใบผสมหน่อยครับ
ของฟาร์มเสียก๊อฟ
อ๋อ อันนี้ตัวนี้ผสมตัวนะ
ครับ
ตัวนี้ผสมตัวของฟาร์มก๊อฟแปดริ้วฟาร์มนะครับ ของน้องก๊อฟนะครับ ตัวนี้ ท้องแรกกี่เดือนแล้วนะพี่
น่าจะเดือนฝ่าๆครับผม
ผ่านรอบประมาณ2รอบแล้วนะ ผ่าน2รอบแล้วครับ ประกันท้องไหมครับตัวนี้
ยังจะรอเช็คดีกว่า
เดี๋ยวรอเช็คอีกทีนะครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นะพี่
ผมเปิดได้77อ่ะ
ตัวนี้เปิดไว้77นะครับ เป็นแม่สาวท้องแรกครับ
ก็ชอบไปเลยเปิด
ครับ โครงสร้างลำตัวดีครับ หน้าสวยครับ ติดโบสครับตัวนี้ เปิดไว้77นะครับ จูงให้เดินหน่อยนะพี่
เสื้อสีแดงด้วย
ขาทกขาถอนมอมี่นะครับ
ไม่มีรับประกัน
รับประกันครับ
ไม่มี
ครับ เปิดไว้77ตัวแรกผ่านไปครับ ตัวที่2หน่อยพี่
ตัวนี้ที่ใกล้กันเนี่ย
ตัวที่2นะครับ แดงจนแสบตาครับตัวนี้
อันนี้ผสม KF31 ไหม
ครับ ตัวนี้เป็นลักษณะแม่สาวใช่ไหมพี่
แม่สาวเหมือนกัน
แม่สาวท้องแรกติด140บวกเลยครับ140บวกลำโตดีครับ
สีแดง ความแดงไม่ต้องพูดถึง
หางยาวเป็นพั่วครับ เบื้องท้ายเขาครับผม ท้ายสวยครับท้องแรกท้องกี่เดือนแล้วนะพี่
ประมาณเดือนครับผ่านรอบ
ประมาณ
สองรอบ
ผ่าน2รอบนะครับ
ประมาณนะครับ
ผสมพ่ออะไรไว้นะพี่ดูขอดูใบหน่อยครับ
KF31 เนี่ย KF
นี่นะครับ ใบผสมวันที่ 26 สิงหานะครับกำหนดคลอดวันที่ 9 ถึง 13 มิถุนาปี 64 นะครับ เดือนนี้กับเดือนเขาเดือนตุลาแล้วผ่านก็
น่าจะสอง
เกือบ2 รอบแล้วครับ ครับ ประมาณ2 รอบแล้วครับผ่าน2 รอบตัวนี้ประกันท้องไหมพี่
ยัง
ตอนนี้
ถ้าจะให้ชัวร์ต้อง3 เดือนแหละ
ตัวนี้ยังไม่ประกันท้องนะครับตัวนี้ ผสมพ่อ KF31 นะครับนี่ครับ
ถ้าจะให้ชัวร์ต้องล้วงอ่ะ
KF31 ยังบ่ประกันท้องนะครับ ตัวนี้ งวดสาวทองแรกครับ KF31 ผ่านแล้ว2 รอบแต่ยังบ่ประกันท้องนะครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นะพี่
เท่ากัน77เท่ากัน
ตัวนี้เปิดไว้77ครับแต่ว่าเรื่องสีนี่บ่ต้องห่วงครับเรื่องสีนี่สวยแห้งแดงเป็นมะขามแดงจนใหม่ครับตัวนี้
เครื่องครบหมด
คลิปหูดำออกโบดครับไม่มีตำหนิขาถกขาถอนนะพี่
ไม่มีไม่มี
เพื่อนรับประกันตำหนินะครับ
รับประกัน
แต่ท่านรับประกันทองครับผม
แต่ ไม่รับประกันท้อง
เปิดไว้77ตัวที่3หน่อยพี่เอาจูงมาหน่อยครับ
เฮ้ยไม่เคยคุ้น
เดี๋ยวจะไปแล้ว
เดี๋ยวให้อาหาร
ตัวนี้เป็นแม่ท้องที่เท่าไหร่แล้วพี่
ท้องที่สี่มั้งเขาบอกนะ
ตัวนี้ท้องตัวที่4ท้องแม่ตัวที่4ตัวที่4ในท้องนะครับท้อง
น่าจะประมาณนั้นเขาบอกไว้
ไพ่สูงแตะ145บวกครับตัวนี้
145
ลูกตัวที่4ในท้องความหนาความยาวมากครับ นมสวยใส่ได้ครับน้ำล่างดีครับ
อันนี้รับประกันท้อง
ครับอันนี้กีบคอขาก็ปูดบวมนะครับ
รับประกันหมด
รับประกันทุกอย่างตัวนี้ ท้องตัวที่4นะครับท้องตัวไหนไปพี่
ของพ่อเรือนร้อยไว้
พ่อเลือดร้อย ท้องพ่อเลือดร้อย ท้องตัวที่4ประมาณกี่เดือนพี่
ประมาณ7 เดือน6-7 เดือน6 ถึง 7 เดือนอ่ะวันนั้นล้วงแล้ว
ล้วงแล้วตัวนี้ประกันท้องนะครับ
ประกันท้องกัน
ตัวนี้ประกันท้องนะครับท้อง7 เดือนผู้ใดสิเอาไปรุ่นก็เอาไปรุ่นนะครับไปกินน่องครับตัวนี้เพิ่นรับประกันท้องตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่พี่
เปิดไว้75
ตัวนี้เปิดไว้75นะครับหาย่างไปหัวเลยครับ
ราคาคุยกันได้
ครับราคาคุยกันได้ ถ้าเผื่อภาคอีสานสนใจมีส่งไหมพี่
มัน
ติดต่อรถรับส่งได้ไหม
น่าจะหนูก็
จ่าหนูติดต่อจ่าหนูได้นะครับมีรถรับส่งเลยครับตัวนี้ ราคารถรับส่งก็
ต้อง
บอกกันได้ครับคุยกันกับเจ้าของรถก็
คุยกัน
คุยกันได้นะครับราคารถก็ตั้งหากนะครับอันนี้เปิดไว้
75
ตัวนี้เปิดไว้75รับประกันท้องนะครับตัวนี้ครับท้องตัวที่4แล้วครับพี่น้องครับ
เนี่ยลูก
ครับ
ให้ลูกแดงทุกตัว
แต่ว่าล้วงตัวเฉยๆไม่ได้อัลตราซาวด์ใช่ไหมพี่
ล้วง
ล้วงเฉยๆแต่ยังเราไม่ได้อัลตราซาวด์ว่าเพศใช่ไหม
ยัง
ครับตัวนี้ล้วงตรวจรับประกันท้อง 100% ครับตัวนี้
ประกันท้อง
ว่าจะกินน่องได้เลยครับ
ใกล้แล้วนมลงแล้ว
ครับนมเริ่มลงแล้วนะครับเนาะ
นมลง
ครับผม75นะครับตัวนี้
75
รับประกันท้องตัวที่4แล้วพี่
มันที่ตื่น
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้นะครับเป็นแม่สาวใช่ไหมพี่
อืม แม่สาว
ตัวนี้แม่สาวท้องแรกครับตัวนี้ท้ายสูงติด145บวกได้ครับ เชื่องครับ คลิปหูดำออกโบดครับโบดครบเครื่องครับ
อืม
ลำโตดีครับ
สมซีวายไว้
ตัวนี้ผสมซีไว้นะครับ
อันนี้
งัวสาวท้องแรกผ่านกี่รอบแล้วพี่
เนี่ย ผม
ตัวนี้ผสมสิงหาครับ
สมสิง หา
สิงหาเดือนกันยาตุลาก็น่าจะเกือบ2รอบแล้วพี่
สองรอบเหมือนกัน
2รอบแต่ยังไม่ประกัน
ไม่ประกัน
ตัวนี้ยังไม่ประกันท้องนะครับ แม่สาวท้องแรกนะครับพี่น้องตัวนี้ผสม CY096 ไว้ผ่านรอบที่2แล้วแต่ว่าเพิ่นยังประกันท้องครับ ครับนี่ทายเขาครับ หางเต็มดีครับเครื่องดำครับแข้งขาดี ขอขาดีครับ ขอขาดีกีบดีครับ ครับผม กีบหูดำออกบด แม่สาวท้องแรกผสม CY096 ผ่าน2รอบ เปิดไว้เท่าไหร่นะพี่
ผมเปิดไว้65อย่างเงี้ย
ตัวนี้เปิดไว้65เนาะครับ
ครับผม
เปิดไว้65รวมๆสวยครับ ไปได้ไกลครับสวยทุกตัวครับง้อทองนี่ กี่ตัวแล้วนะพี่
ฮะ
กี่ตัวแล้วนะ
ไหนตัวไหนตัว
ตัวไหน
เนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ครับรับรองว่าหนาแห้งครับตัวนี้
อันนี้ล้นธรรมชาติเลย
ล้นธรรมชาตินะ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นะ
65
65ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายเป็นแม่กี่ตัวแล้วนะพี่ลูกกี่ตัวแล้ว
3ครับ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวที่3ลูกตัวที่3ในท้องนะครับผสมพ่อเลือดลอยนะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ CY
ตัวนี้
อืม
ท้องตัวที่3ในท้องครับ
อืม
ลักษณะโครงสร้างของเขาลำโตหนาครับ ลึกนมก็สวยน้ำรางกับพ่อเสยได้ครับแข้งขาใหญ่ครับ ติดโบสครับตัวนี้ ของ
ใช่3 เดือนนั่นแหละ
CY096 นะครับนี่ครับใบผสม
อ่าใช่
ใบหลอดครบครับ ใบหลอดครบผสม12 กรกฎาคม 12 กรกฎาคมครับ
มีเมือก เมือกคนมันก็น่าจะโอเคอยู่
นี่ครับเมือก ตัวนี้ท้องลอยท้องรับประกันท้องใช่ไหมพี่
ยังเดี๋ยวรอตรวจสาร
<laughs> ตัวนี้ยังไม่รับประกันนะครับ
ถ้าจะให้ชัวร์ต้องให้หมอมาล้วง
สิงหากันยาตุลาน่าจะเข้าสามรอบ3-4
เข้า 3 เดือนอ่ะ
รอบนะพี่
เออ
น่าจะผ่าน4 รอบแล้ว ตัวนี้ผ่าน4 รอบลูกตัวที่3ในท้องนะครับ แดงครับจนแสบตาข้อการนิดนึงครับแข้งขาดีครับนุ่มดีท้องตัวที่3ท้อง CY096 ผ่านเกือบเข้ารอบที่4ครับแต่ว่าเพิ่นยังท่านได้รับประกันใครชั่วก็
ตัวนี้ เปิดไว้ 77
เอาหมอมาตรวจมาเช็คกันเลยครับ
มันชอบก็เลยเปิดไว้นี่
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นะพี่
นะตัวนี้ 65
ตัวนี้เปิดไว้ ตัวนี้เปิดไว้65นะครับ ท้อง CY096 ท้องตัวที่3ครับ ผ่านแล้วเกือบ4 รอบครับ แต่ว่าลักษณะคล้ายๆคือจังสีท้องหรอละเบื้องท้องเขา <laughs> ท้องลงแล้วท้องเป็นท้องอ่างแล้วครับ
แต่ให้ชวนมันตรวจท้อง
ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่ ครับ ครับ
082-2587876 ครับ
7876นะครับ พี่อะไรนะครับ
อบต.เศวกรัตนเจริญครับ
พี่อบต <laughs> พี่อบตเสวตนะครับ
ตัวนี้เลยนี่ เศวก
เสวกนะครับครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชม ช่องบ่าวอั๋น Channel นะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่เพิ่นได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สิบ่ได้พลาดคลิปดีพลาดงัวราคาแบบพ่อไปต่อได้ครับ ราคาพ่อฟังครับผมสำหรับมื้อนี้ก็
ราคาคุยกันได้ไม่กลัว
ขอบคุณครับ